いたよ。グレグレネード展開。タレットが
สวยเฉย อุ้ย
さんにん。
อ่ะ อุ้ย เกือบไม่ตัด ไปบีว่ะบีว่ะ นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยเพื่อน โอเคสวย
いたよ。グレネグレネード展開。
ว้าย เคลียร์ลูกเราหมดแล้วดิ ตอนมันโรเตทนะครับ
敵残りいち名 A でキャリアダウン。
โอ้โหสุดยอด มีอะไรให้ปล้นมั้ง เอาหมดเอาหมดไอ้นี่มันเอาหมด โอเค
アラームボット配置。グレネード配置。グレネード配置。タレット展開。いたよ。グレグレネード展開。タレット
สวยเฉย อุ้ย
さんにん。
อ่ะ เฮ้ยมันร้อนรนแล้วสิฮะ ถึงขั้น เสียงเกมดังอ่ะ
ボボットを戻すよ。
อุ้ย ไงละมึง เวละ ไงไง อุ้ยเหลือเซตตัวเดียว เซตโลเซตโล เกือบไม่ตายยิงไม่โดน ไปยอมจำนนซะไอ้หนู
楽勝か。
อุ้ยสองตัวพร้อมกัน
レイナ撃破。アルティメット準備完了。
สวยเพื่อน
タレット展開。 A にスパイク発見。
มันจะมาทางไหนได้มันก็ต้องมาทางนี้หรือเปล่าวิชหายละ
あとさんじゅうびょう。最後の一人だ。
อู้ เอ้าเพื่อนไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับอุ๊ยตาม
仮に私が死んでも。
グレネードだよ。ああ、誰とダウン。グレネグレネード展開。
นี่มันอยู่นี่ไม่ใช่หรอใช่ปะเมื่อกี้เห็นกับดักมันทำงาน ไว้ใจได้ปะเนี่ยมุมนั้นอะ ไปเช็คแล้วกัน กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ย คิดอยู่ว่าจะเช็คดีไหม ว่ามันอยู่ด้านหน้า อืมสวยเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็เก่ง ทำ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  อือหือ โอ้ เดี๋ยวผมตัดเอง ถ้ามันโทรมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย พร้อมเต็มพร้อม โอ้โห อ้าว ผมเองผมเอง มีปะโอเค แน่ไปเลยแน่ไปเลย cover me cover me
ああ、
โอเค cover สวยครับ
スパイク設置。いたよ。
敵残りいち名。
วู้
エリアの制圧。
นึกว่าจะไม่ได้ทำหาแล้วแหละ อะไรอะไรเดี๋ยวสโมกก็หมดไอ้หนูสโมกแกมันจะทนได้สักเท่าไหร่กันเชียวฮะ โดนแน่มันโดนแน่ใจเย็นด้วย สวยครับ อืม ไปชิว
驚いた？
แม่
隙を与えずに行くよ。バッチリ。
ได้เฉยโคตรเท่เมื่อกี้เท่นะตัดลง TikTok แล้ว ว้าว อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวกูลกอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวกูลก เอ้า เอ้า อะไรนั่นหนาเนี่ย อุ้ยเฮ้ยสวย
残りいち名。
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวฝากครบหน่อย
スパイク設置。
เย้ สวยครับ เฮ้ย
グレネード配置。グレネード展開。
อุ้ยเชี่ย ทะลึ่งบอทะลึ่งบอ
倒した。アルティメイト。
Sorry sorry
アラームボット配置。今は死なせない。タレットがやられた。カウントダウン開始。だよ。グレネード展開。
หูอะไรกันครับเนี่ย วุ่นวายสุด
グレネード配置。エリアに敵なし。
ๆนี่ฮะ
グレネード展開。
วิเช็ด sorry sorry
残りいち名。最後の一人だ。
แต่เราชนะ
アタッカーの勝利。
จี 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 จี
まるでカーニバルだ。
ไปเชียร์ อ้าย